เดี๋ยวเรามาดูคุณลุงกันนะคะ คุณลุงค่ะ นั่งบ่นอะไรงึมงำงึมงำคนเดียวก็ไม่รู้แม่มี่ก็จะแอบถ่ายคุณลุงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าคุณลุงแกทำอะไรนะคะ คุณลุงหรือว่าคุณป๋าของแม่มี่นั่นเองนะคะ ไปค่ะ
ส่วน ด้านข้างนี้
ดูลุงนะคะ
ที่เคยเห็นเป็น
มาดูคุณลุงนะคะแอบบ่นงึมงำงึมงำคนเดียวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
9 เซนอันนี้ก็คือ สาร gutter นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ
คือสาร gutter คือน้ำอันนี้เป็นสระลักษณะเป็น overflow นะครับ แล้วน้ำก็จะล้น มาลงตรงนี้แล้วก็หมุนเวียนไปที่ปั๊ม แล้วก็ ผ่านระบบกรองระบบเกลือที่สร้างเป็นคลอรีนเข้ามาสู่ในสระอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้สำหรับ การหมุนเวียนของน้ำนะครับ นี่เราถ่ายให้ดูก่อนการเทปูนเลยนะครับ ดูลักษณะการเข้าเหล็กนะครับผม เหล็กตัวราง gutter ก็จะเป็น เหล็ก 9 มิลทั้งหมดเลยนะครับผม ระยะห่าง ก็อยู่ที่ 20 คูณ 20 เซนหมดเลยนะครับ ส่วน เหล็ก กำแพงที่เป็นตัวสระจริงๆนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ 12 ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราใส่แต่เหล็กยืนไว้ก่อนนะส่วนเหล็กนอนนี่อันนี้เราคาดไว้เพื่อว่าไม่ให้เหล็กยืนนั้น เอียงไปเอียงมานะครับ เดี๋ยวเราพอเราเทพื้นเสร็จเราก็จะมาใส่เหล็กข้างอีกที ก็ข้างในก็ S 16 เซนนะครับ คือค่า S คือระยะห่างนะครับ ข้างนอกก็ 20 เซนนะครับ ก็จะให้ชมอยู่ประมาณนี้นะครับ การเข้าแบบก็ เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พื้นลีนพื้นอะไรเรียบร้อยหมด นะครับผม พร้อมเท
ตามไปดูค่ะตามไปดูต่อค่ะ
100% เลยครับ เราก็เตรียมการโดย สั่งคอนกรีตจองไว้แล้วล่วงหน้า 3 วันนะครับผม แล้วก็ สั่งจองรถเครนมาพรุ่งนี้เราจะเทตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็มาตรวจเหล็ก ว่าเหล็กนี้ใส่ถูกต้องไหม ถูกผิดอย่างไรนะครับผม ก็ได้มีทำการตรวจไปแล้วรอบนะครับ แต่ว่านี้เรามาถ่ายให้ท่าน ผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดค่ะ
เพราะว่าคือ
แต่ถ้าเดินไม่ระวังนะคะ
เราจะมาดูความเรียบร้อย
ล่วงค่ะ
การทำงานครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะ ตอนนี้ ถึงเวลาที่ว่าเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพื่อเผื่อท่านใดที่สนใจการสร้างสระว่ายน้ำจะได้มารับชมกันนะครับ ท่อที่เห็นอยู่ในนั้นก็จะเป็นท่อ นะครับ ท่อที่เห็นนี้ก็จะเป็นท่อ เป็น main drain นะครับ เป็น main drain ก็คือตัว drain ก็คือตัว drain ของสระเลยก็คือการตัวที่ว่าจะดูดตะกอนดูดอะไรออกนะครับ ส่วนตัวที่ยืนด้านข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะ
นี่นะคะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะ แต่หน้าแข้งจะแหกเอานะคะ ถ้าเดินไม่ระวังนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นท่
คลิปนี้ตอนแรกว่าจะแอบถ่ายค่ะเราไม่แอบแล้วนะคะ
อที่
เราถ่ายตามตูดเลยค่ะ
เป็นจุด ของเวคแคมนะครับผมก็คือ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตอนเราเทผนังสระแล้วตอนที่ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่หัวดูดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดปั๊มที่ ตัวห้องปั๊มรูมนะครับ แล้วก็มันจะ มีสายสำหรับดูดพวกตะกอนพวกตะไคร่น้ำที่อยู่ในสระนะครับทำความสะอาดสระก็ใช้ท่อตรงนี้นะครับ ส่วนตัว อินเลตหรือตัวน้ำเข้านะครับ พอดีสระลูกนี้มันมีขนาดเล็ก เราก็จะ ใส่ไว้ที่ผนังนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เดินท่อก็คงจะเทพื้นก่อนแล้วเราก็มาจะมา เดินท่อไว้ในผนังนะครับ ตัวผนังสระเลยนะครับผม ก็อินเลต3แล้วก็จะมี ไฟใต้น้ำอีก3ดวงนะครับ อันนี้คือการอัปเดตตัวสระว่ายน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปเราไปชม ด้านบนนู้นเลยนะครับผม ข้างบนนี่เราก็เทเป็น พื้นสลับหลังคานะครับ เราได้ตัดตัวหลังคาที่มุงกระเบื้องออกนะครับ เพราะมันมีการรั่วซึม อยู่ของอาคารเดิมนะครับ เราตัดออกแล้วเราก็ทำเป็นพื้นสลับนะฮะขอขึ้นไปดูกัน ฝากพื้นนะครับผมขออนุญาต ร่วมก่อนนะครับแล้วก็บันไดที่ตอนเดินบันไดปีนแบบไม่ใช่บันไดแบบนี้นะอันตรายนิดหน่อยนะครับ
มีนะคะเดินตามไม่ได้นะคะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแต่ว่าจะตกหน้าไอ้นี่เอานะคะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแม่มี่ไม่ขอถ่ายนะคะ ตามไม่ไหวค่ะ ตามไม่ไหวค่ะท่านผู้ชมค่ะ งั้นคลิปนี้แม่มี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นี่นะครับ วันนะครับ แล้วก็
ตามไม่ได้นะคะตอนแรกเราก็ โอ้ย
วันนี้
ตอนแรกเราก็จะตามต่อนะคะแต่ว่า สู้แรงปีนไม่ไหวนะคะเราไม่ตามแล้วนะคะคลิปนี้นะคะก็ประมาณว่าเดินตามผู้ใหญ่หาคลิปเป็นนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเป็นความรู้นะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ